ความประหยัด คือตัวเนี้ยมันมันจะเหมือนคล้ายๆกับ เป็น คุณครูใหญ่ของเราเลย ที่จะบอกเราว่าขับแบบไหนแล้วได้อะไร
หมายถึงตัวเกอันนี้
ตัวเกตัวนี้ฮะตัวเตตัวเกตัวนี้เนี่ยให้เรานับอย่างนี้นะครับ คือ เอ่อมันจะมีสองสถานะหลักก็คือ รถฉุดเครื่องกับเครื่องฉุดรถ รถฉุดเครื่องคือเราถอนคันเร่ง ถอนคันเร่งแล้วมีการโน้มถ่วง โน้มถ่วงรถเหมือนอย่างเช่นเราลงเขาเนี่ย ตัวนี้คือตัวเลขหลอกนะ คือหมายถึงว่า common rail หยุดจ่ายละ ระบบน้ำมันหยุดจ่ายละ มันก็ตัวเลขสูง แต่คันเร่งก็คือว่า วัดจริง ตัวเลขนี้คือขึ้นจริง นะครับ อย่างเช่นแตะคันเร่งขึ้นปั๊บเนี่ยลากเกียร์ อันนี้คือการการสิ้นเปลืองจริงณขณะนั้น พอถอนคันเร่งนี่ถือว่าไม่นับนะครับถอนคันเร่งปั๊บมันจะขึ้นสูงเลย
อืม เพราะมันไม่มีการไม่มีการจ่ายเชื้อเพลิงใช่ไหม
อันนี้เป็นตัวเลขหลอก ใช่ไม่หยุดจ่ายฮะไอ้ common rail ถอนคันเร่งเมื่อใดเนี่ยหยุดจ่ายทันทีนะครับ ระบบ common rail มีประโยชน์ของมันเนี่ยก็คือว่าในขณะที่ลงเขา หรือก่อนถึงไฟแดงเราถอนคันเร่งยาวๆแล้วแล้วไม่ได้ปลดเกียร์ว่างนะ ไอ้ตรงนี้จะเป็นประโยชน์ในการประหยัดเชื้อเพลิงทันที
สปอนเดอร์
ซึ่งซึ่งซึ่งต่างกับระบบ ระบบเก่า ระบบ mechanic เนี่ยถอนคันเร่งอย่างไรเนี่ย น้ำมันก็ยังถูกไอ้
ใช้
เซ็นเซอร์มาเตะเตะเตะเพลาปั๊มให้ให้สั่งจ่ายอยู่ แต่ถ้าเกิดว่า common rail มันใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์เมื่อถอนคันเร่งเมื่อใดเนี่ย ไอ ไอหัวฉีดจะไม่ถูกคำสั่งจากกล่องเนี่ยไปยกมัน ฉะนั้นเนี่ยเมื่อถอนคันเร่งประโยชน์ที่ได้คืออะไร ข้อที่หนึ่งก็คือได้พลังงานมาใช้แอร์โดย เครื่องไม่ต้องฉุด โดยล้อมาฉุด นะครับ แล้วก็ไดชาร์จ มามาเข้าแบตเตอรี่เนี่ยก็ได้จากล้อมาฉุดไดชาร์จ นี่คือประโยชน์ของ common rail ที่ที่เห็นชัดๆสองข้อนะครับ ถ้าถ้าเป็น ระบบเก่ามันก็ไม่รับรู้ เพราะฉะนั้นเนี่ยการการขับ common rail กับการขับเครื่องยนต์แบบกลไกเนี่ย ในขณะที่ลอยตัวแล้วไม่ต่างกันเท่าไหร่ common rail ไปชนะกันในเรื่องของรายละเอียดตรงนี้ ฮะ <coughs> คือ common rail หลักการทำงานของมันเนี่ยนะครับ ต่างกว่าเครื่องยนต์ธรรมดาตรงที่พี่จะรู้สึกว่าเราติดเครื่องยนต์เราจะได้ยินเสียงเงียบมาก เหตุที่มันเงียบนี่ก็เพราะว่าในหนึ่งรอบของเครื่องยนต์เนี่ย ยิงหนึ่งนัด ไม่ใช่ยิงสองนัด ถ้าเป็นระบบกลไกเนี่ยมันยิงหนึ่งนัด มันยิงเรียกว่ายิงให้เป็นประกายไฟด้วยแล้วก็ยิงเพื่อ เพื่อ torque ด้วย ในจังหวะคือหนึ่งรอบยิงหนึ่งจังหวะ ส่วน common rail ไม่ใช่หนึ่งรอบเนี่ยยิงยิงนำก่อนลูกสูบถึงจุดไตบนหนึ่งนัด แล้วก็หลังจากลูกสูบถึงไตบนก็ยิง อีกนัดใหญ่อีกหนึ่งนัดเพื่อถีบลูกสูบ มาฉุดเพลา มาฉุดเพลาเข้าเหวี่ยง มาฉุดเกียร์เป็นลำดับไป เพื่อให้ได้แรงม้าที่สูง และแรงบิดสูงเพราะว่า ในระบบเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยอัดอากาศจากยี่สิบส่วนหรือสิบแปดส่วนลงเหลือหนึ่งส่วน ส่วนรถเบนซินเนี่ยอัด อัดอากาศในห้องเผาไหม้เนี่ยอาจจะเก้าหรือหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าหัวสูบระเบิดลูกเล็ก นั่นหมายความว่าการถีบลูกสูบมันก็จะถีบน้อยแรงน้อย มันก็จะไปบิดเพลาเข้าเหวี่ยงได้น้อยพี่สังเกตดูรถรถดีเซลเราขึ้นเขาเนี่ยเราไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์ แต่ถ้ารถเบนซินเนี่ยไม่ใช่นะ พี่ลองขับเนี่ยตัวตัวตัวปาเจโร่พี่หรือหรืออ่าวีโก้ของพี่ข้างหลังนะอ่าสองจุดเจ็ดนะ พี่ไปขึ้นเขาเนี่ยนะเอาแบกเท่ากันนะจะรู้เลย คนละเรื่อง คือรถเบนซินเนี่ยมันเป็นรถที่เขาเรียกว่าขับเร็วได้แบกไม่ได้
แต่ไม่มีกำลัง
ไม่มีกำลังเป็นรถ entertain อ่ะไม่ใช่เป็นรถ heavy duty
ไม่มีกำลังมาก
ในอดีตเนี่ยรถดีเซลเป็นรถที่เขาเรียกว่ารถเพื่อแบกเพื่อบรรทุก แต่ปัจจุบันนี้มันเป็นรถเขาเรียกว่าเร็วได้และแบกได้ เมื่อก่อนนี้เขาเรียกว่าแบกได้แต่เร็วไม่ดี
พัฒนาการมันสูงกว่าเบนซินเยอะเลย
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้ดีเซลก็คือเร็วได้และแบกได้ละซึ่งซึ่งแตกต่างกับรถเบนซินที่ เร็วได้แบกไม่ได้
มันหนีไม่ออก
เห็นไหมภาครัฐพยายามรณรงค์นะครับ ภาครัฐเราพยายามรณรงค์ให้นำรถ นำนำรถที่ใช้ทุกวันเนี่ยให้เอาของออกจากรถให้หมดที่มีการถ่ายออกทีวีอะไรเนี่ยนะ คือคือว่าของอยู่ท้ายรถก็ทำให้หนัก พี่สังเกตดูรถเบนซินพี่นั่งไปเต็มคันเนี่ยพี่จะขับแอร์เลย หรือหรือว่ารถรถกลุ่มรถตู้เนี่ย ที่ บรรทุกคนสิบเอ็ดคนเนี่ยนะพอไปต่างจังหวัดเนี่ยก็จะจะขึ้นเขาเนี่ยไม่ค่อยไหวแล้วโดยเฉพาะใช้ NGV แล้วเนี่ยกำลังก็จะตกลงกว่าเบนซิน ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นเขาต้องเปลี่ยนเป็นเบนซิน ถ้าเบนซินไม่ไหวอีกก็ต้องลงเดิน แต่ดีเซลไม่ใช่ อันนี้คือชีวิตประจำวันที่เกิดขึ้นจริงๆนะครับ พี่สังเกตดูดิกลุ่มกลุ่มของรถดีเซลนะครับ กลุ่มของรถดีเซลที่แปลงเครื่องอยู่ทุกวันนี้ เขาจะสวดกันยับเลยว่า ลงทุนไปสามสี่แสน ไอ้ห่าใช้ยังไม่ทันไร ยังไม่ทันคืนทุนเลยเครื่องพังไปแล้ว มันประหยัดได้เยอะจริงไง ทุกวันเนี่ยประหยัดได้เยอะจริงแต่แป๊บเดียว overhaul ใหม่ละ เพราะมันทำงานหนักไง overload อ่ะ ก็เรียกว่า มัน มันเป็นรถที่แบกไม่ได้ คือ คือกลุ่มโลจิสติกบ้านเราเนี่ยเขาเรียกว่าผิดมาแต่แรกผิดโดยการแปลงเครื่องยนต์ แปลงเครื่องยนต์จนรถมันจุกจิกไปหมดเลยพอจุกจิกแล้วก็เกิดทัศนคติที่ไม่ดีกับกับ NGV ว่าติด NGV แล้วเนี่ย เครื่องยนต์พัง ไม่มีแรงความร้อนขึ้นอะไรทำนองนี้นะ
อืมอืม
อ่าจะเกิดขึ้นกับกับทุกคน ซึ่งซึ่งคุณบัญชาเองก็ ก็เมื่อก่อนเขาก็แปลงเครื่องเหมือนกัน
อืม
อ่า ตอนหลังเขาก็เลิกแปลงมา มาใช้ระบบผม
อืม
อ่า ครับก็เดี๋ยวเรา จะเข้าเรื่องนะครับตอนนี้เราที่เราขับที่เราให้เห็นอยู่นี้นะครับเป็น เป็นการใช้น้ำมันนะครับ เนี่ยคือการเราแตะคันเร่งจริงมันจะอยู่ที่ตรงนี้เนี่ยเนี่ยถ้าพี่สังเกตนะครับคอยสังเกตไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เราก็เป็น น้ำมันเพียวๆ พอเราถอนคันเร่งนะครับพี่จะดูตัวเลขมันขึ้นทันทีเลยนะครับผมเนี่ยปวดเท้าแล้วนะครับเนี่ย
อืม
เนี่ยก็คือตัวเลขหลอกเพราะว่าเพราะว่ามันมันเป็นการหยุดจ่ายของน้ำมันตัวเลขเลยสูงขึ้นตามลำดับนะครับ
อืม
มันจะไปอยู่ที่ไม่ขึ้นอะไรตรงที่สักมันเท่ากันก็คือการจอด ไม่มีการเครื่องฉุดรถและรถฉุดเครื่อง สถานะสถานะของ รถฉุดเครื่องเมื่อใดเนี่ยคนขับความเร็วนี่สำคัญมากนะพี่ส่วนใหญ่ไม่รู้นะ
อืม
ว่าการถอนคันเร่งเนี่ยมีประโยชน์อย่างไร
อืม
ฮะฮะเพราะฉะนั้นเเราเราจะมุ่งเน้นเรื่อง เรื่องการขับให้ถูกวิธีเพราะว่า เอ่อเรื่อง เรื่องของความเร็วเนี่ยสำคัญมากถ้าไม่เข้าใจเนี่ย ส่วนใหญ่ขับกันอยู่ที่สิบกิโล แต่ถ้าเข้าใจนะ สิบสาม สิบสี่กิโลนะมีหลายรายไม่ติดก๊าซกับผมนะเนี่ยเพราะผมบอกตรงนี้ให้
อืม อืม
แต่ว่ามันก็คือจากสิบไปสิบสาม เนี่ยแล้วอย่างเราอย่างการเร่งรอบเนี่ยเราจะไม่เร่งรอบสูงเนี่ยเราจะอยู่ที่ ที่ค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยพันกว่ารอบเนี่ยค่อยๆเลี้ยงขึ้นไปเรื่อยๆ
อืม
การขับอย่างถูกวิธีแต่ไม่ใช่ว่าเร็วไม่ได้นะครับคุณยังเร็วได้เหมือนเดิมทั้งสิ้น ขับกระโชก ขับกระโชกโคกห้างไม่ดีเท่านั้นเองก็คือว่าคุณจะขึ้นไปร้อยสามร้อยสี่ไม่มีปัญหาแต่เราขึ้นแบบไม่ใช่ลากเกียร์
อืม
ขึ้นไม่ใช่ลักษณะถ้าเป็นเกียร์ออโต้ก็คือขึ้นแบบ kick down เนี่ยพี่ดูนะครับในชีวิตประจำวันถ้าเป็นน้ำมันเปล่าๆนะครับตัวเลขก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นในลักษณะนี้ หลังจากลอยตัวมันก็จะสิบกว่า ทีนี้ลูกค้าหลายรายบอกเฮ้ย คุณบอกว่า เอ่อ ร้อยกิโลเมตรต่อลิตรทำไมฉันไม่ขับไม่ได้ ก็คุณออกตัวบ่อยหรือเปล่าล่ะ ถ้าคุณออกตัวบ่อยคือมันมันอยู่ที่เกียร์หนึ่งเกียร์สองบ่อยเนี่ยมันก็จะจะไม่ได้ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันจะได้ก็คือการลอยตัวแล้วเท่านั้น ขณะนี้เราก็วิ่งอยู่ที่เก้าสิบใช่ไหมเก้าสิบเดี๋ยวหลังจากลอยตัวพี่ดูตัวเลขมันก็จะเป็นสิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ในขณะที่เราแตะคันเร่งเหมือนเดิมนะ เนี่ยเราก็อยู่เก้าสิบกว่านะครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็จะเริ่มขึ้นละมันเริ่มเริ่มเริ่มอยู่ตัวแล้วเนี่ย ไปสิบสองกว่าแล้วเนี่ยเห็นไหม
อืม
นี่แหละตัวเลขมันจะเปลี่ยนไป คือ คือถ้าเราเราสมมติว่าเราเร่งเร่งถอนถอนของมันเร็วเดี๋ยวผมให้ดูนะว่าถ้าการขับคันเร่งที่ไม่นิ่งเนี่ย ตัวเลขมันก็จะไม่มีทางที่จะจะสูงได้
อืม
เนี่ยอย่างเงี้ยพอพอเราเร่งใหม่มันประมวลผลใหม่เนี่ยประมวลถึงห้าห้าจุดเก้าเองอะนะ
อืม
แล้วเดี๋ยวเราลดเนี่ยเดี๋ยวเราเร่งใหม่มันประเมินอยู่นั่นแหละ
อืม
เพราะฉะนั้นการขับอย่างเงี้ย common rail ไม่มีทางประหยัด
อืม
การขับ common rail ดีต้องขับแบบ cruise control
อืม
ประหยัดแน่นอน ที่มีคำถามอะไรเชิญได้เลยนะครับ น้องเมย์มีอะไรช่วยถามได้เลยนะ
ค่ะ
อ่าเราถามแบบผู้ผู้รู้มั่งไม่รู้มั่ง